ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของร้านว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2566 ค่ะ เป็นวัน คล้ายวันเกิด เป็นวันพ่อนะคะ วันนี้ก็มีนิวฮอลแลนด์ค่ะ TT75DT นะคะ มานำเสนอ 1 คัน แล้วก็มีตัวนิวฮอลแลนด์ตัวนี้มันเป็น T อะไรนะป๊า T100 นะคะ ราคาเบาๆทั้ง 2 คันค่ะ นิวฮอลแลนด์คัน TT75 รถสวยๆนะคะ รถสวยๆนะคะนิวฮอลแลนด์ TT75 ค่ะ เล่มทะเบียนจดปี 56 นะคะ ระบบเกียร์เป็น
เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์
เดินหน้า 4 ถอยหลัง
มี slow high
1 มี slow high
ก็จะเป็น8เกียร์ถอย2
8 เกียร์
8เกียร์
8 8 คูณ 2 นะคะ ราคาคันนี้เงิน 300,000 ได้ทอนเด้อพี่น้องเงิน 300,000 ได้ทอนเด้อค่ะ สวยๆค่ะ 299,000 บาทค่ะด่วนๆนะคะรถเพิ่งเข้าวันนี้นะ ค่ะรถเพิ่งเข้าวันนี้ค่ะ เปลือกบอดี้ต่างๆยังแจ่มๆอยู่นะคะ ที่ร้านก็เอามารีวิวด้วย แล้วก็เอามาปรับภูมิทัศน์พื้นที่เราลงมารีวิวตรงนี้นะ ค่ะ แล้วก็พื้นที่ที่เราเคยหว่านข้าวปลูกข้าวไว้นะคะ 299,000 บาทค่ะ ติดต่อได้ 2 เบอร์นะคะ เบอร์เจ๊ก็จะเป็น 0880360853 เบอร์เฮียก็จะเป็น 0850876581 นะคะ มาพร้อมกับฐาน 5 ค่ะ ใบสวยๆอยู่นะคะ ไม่มีฉีกไม่มีแหว่งนะ ค่ะ หลังคาก็ยังไม่มีแตกนะคะ คันนี้ขายไปตามสภาพนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ก็จะเป็นบูชค่ะ บูชคานใบดันหลวมนะคะ เอาหมวกไปแล้ว ตัวนี้ไอ้ดันโฟให้ดูหน่อย ค่ะ ระบบโฟวินก็ทำงานปกตินะคะ ตัวคานหน้านี้จะเป็น CNN นะคะ คานหน้าเป็น CNN ค่ะ หม้อน้ำปกติดีนะคะ ตัวนี้มันเป็นพวกเครื่องยนต์4สูบเนาะ ชุดไฟหน้าหลุดแตกนะคะ ตัวค้ำฝากระโปรงก็เป็น DIY นะคะ
นี่ครับดูท่อระบายไอ ไม่มี
ท่อระบายไอไม่มีไอนะคะ เครื่องแน่นๆดีๆนะคะ เครื่องดีค่ะ
ตาติดง่าย
ค่ะ สตาร์ทติดง่ายด้วยนะคะ ยางหน้าก็พอได้ ยางหลังก็พอได้ ยางหลัง ยางหลังล้อหลัง หางเป็นสงวนพงนะคะ หางเป็นสงวนพงค่ะ 2 4 5 ใบนะคะ หางสงวนพง 5 ใบค่ะ ชุดไฟไม่ติดนะคะ ไฟไม่ติดเลยเนาะ เพราะว่ามันเห็นสายมันหลุดอยู่
เดี๋ยวให้
จ้ะ
แต่มีส่วนลดให้
299,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ไม่มีเวลาไปทำเอา
จัดส่งให้ฟรีอีก 300 กม.ค่ะ คันใหญ่ๆ เงิน 300,000 ได้ทอนนะคะ เงิน 300,000 ได้ทอน
แถมไปเลย 500 โล
ต่อรองได้บ้างนิดหน่อยนะคะ แถมอะไรนะ แววแวว
แถมส่งไปเลย500 โล
<laughs> คันว่าของแถมนี่ <laughs> หูแววแวว <laughs> ค่ะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาชมมาทดลองขับ หรือจะจบออนไลน์กับทางร้านของเราได้นะคะว.เจริญแทรกเตอร์
ที่ค้ำไม่มีนะครับแต่ไม้ค้ำให้
อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ มีบริการขนส่งทั่วประเทศนะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0850876581 มีรั่วซึมบ้างนะคะ
ซึมก็มีบ้างนะครับ
ป้าคันเอาคันนี้คันเดียวเลยเนาะ มัน9 นาที 10 นาทีแล้ว
แถมอีกคันนะครับ
เดี๋ยว ค่ะดูตัว New T100 นะคะ เท่าไหร่ เสียกินข้าวเที่ยงเราบ่ อ๋อค่ะ เมื่อกี้ขาดตอนไปนิดนึงนะคะ ค่ะ ท่านไหนสนใจก็ โทรติดต่อสอบถามที่เบอร์เฮียแกได้โดยตรงเลยนะคะ พวกระบบเครื่องระบบเกียร์อะไรต่างๆค่ะ ที่ร้านพวกรถนิวรถฟอร์ดรถจอห์นเดียร์รถอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านไม่มีอะไรนะคะ ก็เลยเน้นขายไปตามสภาพนะคะ มายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะคะ ตัวอีกคันนึงก็มีเล่มทะเบียนค่ะ ที่เป็น TT75 เนาะ ค่ะ ค่ะ ติดง่ายค่ะ
เดี๋ยวดับก่อน ตัวนี้เกียร์ shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลัง
เป็นเกียร์ shuttle นะคะ เดินหน้าถอยหลังค่ะตัวเนี้ย
ว่า ฝั่งนี้จะเป็น Slow M High นะครับ ตัวนี้มี4เกียร์เท่ากับ12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอยหลังนะครับ เอาว่าต่อเลย <laughs> เดี๋ยวฉีกตัวให้
<laughs> เดี๋ยวฉีกตัวให้คุณรถแป๊บนึงค่ะ ยางหน้า 13.6 24 นะคะ เท่ากับยางหลังของคูโบต้าพวก 36 แรงเลยนะเนี่ย
อันนี้ดันทีเดียว 4-5 กองครับ10 ล้อรอทีเดียวต้องหลายรอบ
นี้ ค่ะดันรวดเดียวนะคะ รอบสองรอบนะคะ ประมาณ4กอง5กองนะ ใหญ่ๆ บึ้มๆค่ะ คาน
คันหน้าเป็นนิวฮอลแลนด์
หน้าเป็นตัวนิวฮอลแลนด์เลยนะคะ
เครื่อง100แรงนะครับ
ค่ะ เป็นเครื่อง 100 แรง
ในเล่มจด ว่าเป็น TS 100นะครับ แต่ไม่ทราบรุ่นนะครับก็ดูเอาเองเลยครับ
ค่ะ เครื่องเป็นเครื่อง100แรงนะคะแต่ว่าเล่มมันจดมาเป็น
4 สูบ รุ่น TS
TS
100แต่ว่า
100 นะคะ
รุ่นจริงๆเราไม่แน่ใจนะครับก็
แต่รุ่นจริงๆที่ร้านไม่แน่ใจไม่แน่ชัดนะคะ ก็ขายไป ตามที่ราคามา ค่ะ แล้วก็บวกขายไปนะคะ ไม่ได้อิงถ้าตรงตามรุ่นนะคะ
เครื่องดีรับประกันนะครับ
ถ้าตรงตามรุ่นมันก็น่าจะ5-6 แสนเนาะ ค่ะ มีซึมไหม เขาเรียกซึมไหม
รั่วซึมมีบ้างนะครับรถใช้งานได้ปกติ
ค่ะ ค่ะ รถใช้งานได้ปกติค่ะ แต่ว่าก็มีรั่วซึมบ้างนะคะ เครื่อง4สูบ ค่ะ ดูตรงไหนอีกเนาะ อันนี้ภายในนะคะ ระบบเกียร์ ค่ะ ไปดูท้ายกันเนาะ ประมาณนี้นะคะทั้งสองคันค่ะ TT 75กับ TS 100นะคะ ตามหน้าเล่มค่ะ ติดต่อสอบถามมาชมมาทดลองขับที่ร้านว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ 0850876581 0880360853 ค่ะ จบออนไลน์ก็ได้นะคะ